หรับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จัก การหาเงินบนแพลตฟอร์มนะครับ ว่าการหาเงินบนแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มเนี่ยเขามีวิธีหาเงินกันอย่างไรนะครับ แล้วไฮไลท์ยิ่งกว่านั้น ผมมีของฟรีมาแจกนะครับสี่รายการนะครับ ฟรีแน่นอนนะครับ ขอแค่ค่าจัดส่งเท่านั้นเองนะครับ ทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ อย่าพลาดโอกาสได้รู้นะครับ ว่า เคล็ดลับในการหาเงินของทุกวันนี้ ยุคนี้เขาหาเงินกันยังไง นะครับเขาหาเงินบนแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มคืออะไร แล้วหาเงินกันได้ยังไงนะครับ มันดีอย่างไรคำว่าแพลตฟอร์มนะครับ มันเป็นระบบอย่างไร นะครับ มันเป็นวิธีการอย่างไรในการหาเงิน นะฮะใครๆก็บอกเอ้ยหาเงินบนโลกออนไลน์ นะ บางคนก็เข้าไปดูใน Facebook นะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะไปเจอโพสต์ที่เขาเขียนว่า ใครว่างงานใครตกงานนะครับ รับสมัครพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ รับสมัครคนช่วยโพสต์ นี่เลยนะฮะวันนี้จะรู้เลย วันนี้ได้รู้แน่นอนว่า งานเหล่านั้น เป็นงานอะไร นะครับ ผมจะมาชี้แจงแล้วก็จะให้รายละเอียดนะฮะ งานเหล่านั้น ก็คือสิ่งที่ผมจะพาไปเพื่อนๆไปชมว่า ไอ้งานตัวเนี้ย มันเป็นงานลักษณะยังไงนะครับ ว่าการหาเงินบนแพลตฟอร์มมันดีอย่างไร ใครที่ได้ชมคลิปนี้ ใครที่ได้ ฟังคลิปนี้อยู่ ขอให้ช่วยแชร์ออกไป เพราะ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับดีๆ แล้วก็จะมาแชร์เรื่องราว ในการหาเงิน บนแพลตฟอร์ม ว่าเขาหาเงินกันยังไง เขามีรายได้กันอย่างไรนะครับ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว นะฮะ สมัครฟรีไหม สมัครฟรีแน่นอนนะครับ ไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับ ในการสมัคร คุณสมัครเข้าไปฟรีแน่นอนนะฮะ แอปพลิเคชันนี้ ก็ แอปพลิเคชันนี้ขอให้เพื่อนๆได้นึกถึง เปรียบเทียบก็เหมือนกับแอปพลิเคชัน Lazada แอปพลิเคชัน Shopee นะครับ แล้วก็อีกหลายๆแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆรู้จักนะครับ Amazon อย่างเงี้ย ผมคิดว่าใครๆหลายๆท่านก็คงอาจจะรู้จักนะครับ แต่มันมีวิธียังไงล่ะ มันทำยังไงเราถึงจะ หาเงินได้จากแพลตฟอร์มพวกนี้ นะครับ ผมได้ไป รู้จักแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะฮะชื่อว่าแพลตฟอร์ม DROPRICH ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นสมาชิก แพลตฟอร์มตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็มีโอกาสได้สร้างรายได้จากแพลตฟอร์มตัวนี้ด้วย นะครับ ตอนนี้ผมก็ตำแหน่งผมก็คือเป็นตำแหน่ง บี โอ นะสำหรับแอปนี้เราก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้นะครับ ใครที่เข้าไปช้อปปิ้ง ลงสมัครเข้าไปแล้วนะ นอกจากเราจะได้ช้อปปิ้ง แล้วเรายังสามารถได้รับส่วนลด ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยการสมัครเข้าไปฟรีๆกรอกข้อมูลให้ครบยืนยันบัตรประชาชนเราจะได้รับส่วนลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งมากกว่านั้นอีกนะเพื่อนๆ คุณมีโอกาสที่จะสร้างรายได้บนแพลตฟอร์มตัวนี้ด้วย อ่า นะถามว่าเราจะมีโอกาสสร้างรายได้ได้อย่างไร นะครับ ก็คุณอัปเกรดตัวเองนะครับโดยการซื้อสินค้าก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ คุณก็จะอัปเกรดตัวเองเป็น ซี อี โอ นะครับหรือว่าเป็น บี โอ นะครับ คุณจะได้รับส่วนลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะได้ลิงก์ตัวนี้ไปวางให้ลูกค้านะครับสมัครเข้าไปช้อปปิ้ง ในแพลตฟอร์มตัวนี้นะ เวลาที่ลูกค้า เข้าไปสมัคร เวลาที่ลูกค้าเข้าไปสมัครก็เท่ากับลูกค้าเนี่ยเป็นหนึ่ง user นะคุณก็ได้ลูกค้าหนึ่งคนนะครับหนึ่ง user ก็คือหนึ่งลูกค้านะครับหนึ่งท่าน นะเราก็จะมีลูกฐานลูกค้าหนึ่งคน นะ เวลาลูกค้าเข้าไปสมัครเราก็จะมีฐานลูกค้าหนึ่งคน นะครับ แล้วเวลาที่ลูกค้า แล้วเวลาที่ลูกค้า เข้าไปช้อปปิ้ง ในแพลตฟอร์ม นะอย่างสมมุติลูกค้าไปซื้อบันโลเซ่หนึ่งชิ้นนะครับคุณเป็นตำแหน่งอะไรคุณอยู่ในตำแหน่ง บี โอ นะตำแหน่ง บี โอ ก็เท่ากับว่าคุณได้ขายปลีกให้ลูกค้าหนึ่งคนแล้วนะครับนะก็หนึ่ง user หนึ่ง user ก็คือลูกค้าหนึ่งคน นะ คุณได้ขายของไปแล้วนะครับคุณได้ขายของไปแล้วหนึ่งชิ้นก็คือ เป็นการขายปลีกเป็นการขายปลีกคุณจะได้รับสินคุณจะได้ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะ เป็นโอกาสนะ เราสามารถทำรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้าครับเราแค่แชร์ลิงก์ออกไปแล้วก็ให้ลูกค้าสมัคร user เข้ามานะ โอเคนะอ่า นอกจากนั้นเพื่อถ้านอกจากนั้น ก็เท่ากับ user ที่เป็นหนึ่ง user ของคุณนะ เขาก็มีโอกาสสร้างรายได้ได้เหมือนคุณเหมือนกันนะครับโดยที่ สมัครลิงก์เข้าไป แล้วก็เข้าไปอัปเดตตัวเองให้เป็น ซี อี โอ หรือไม่ก็เป็น บี โอ แล้วก็ไฮไลท์ที่มากกว่านั้น อ่าเรามีสินค้ามาแจกแน่นอนเลยสี่รายการเดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าสินค้าสี่รายการเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะเราเข้าไปชมดู สินค้าสี่รายการเนี่ยมีอะไรนะอ่าเราไปชมดูครับ อ่ะ ตอนนี้ ก็คือระบบ กำลังสอนอยู่นะนี่คือระบบของ DROPRICH นะก็จะมี การสอนที่เป็นการสอนฟรีนะครับจาก ผู้จากนักขายระดับมืออาชีพเลยนะครับอ่าคนนี้ชื่อน้องทิพย์นะครับเป็นนักขายที่เก่งมากๆเลยนะเพื่อนๆต้องเข้าไปฟังดูว่าเขา ขายสุดยอดยังไงนะครับรายได้หลัก ล้านขึ้นไปแล้วทะลุไปแล้วนะครับทะลุหลักล้านขึ้นไปแล้วอ่าเดี๋ยวผมพาไปชมว่าสินค้าสี่รายการที่ผมพูดถึงเนี่ย ที่จะนำมาแจกให้เพื่อนๆฟรีนะครับ นะ นี่เป็นเพจผมนะเพจ Waffle to Shoe ขายส่งรองเท้ามือสองหาดใหญ่นะจริงๆอะผมจะเปลี่ยนเพจชื่อเพจนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนได้ นะเพื่อนๆอย่าตกใจว่าเอ๊ะทำไมเป็นชื่อขายรองเท้าวะเอ่อแต่ก่อนอะผม ทำอาชีพก็คือเป็นพ่อค้าออนไลน์ขายรองเท้าอยู่นะแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยน เปลี่ยนมาทำอาชีพบนโลกแพลตฟอร์ม นะครับ เราหาเงินได้อย่างเงี้ยมันง่ายกว่าเยอะเลยนะครับก็ไม่ต้องลงทุนเยอะด้วยนะครับ โอ้ยผมเป็นพ่อค้าขายรองเท้าเนี่ยผมลงทุนอยู่สองแสนอะทุกวันนี้ยังเป็นหนี้อยู่เลยเรามาดูของแจกกันหน่อยนี่เลย ฉลองยอดดาวน์โหลด สี่แสน user นี่นะช่วงนี้ยังเป็นช่วงโปรโมทนะครับเราให้เพื่อนรีบๆหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูโพสต์นี้อยู่ให้รีบๆกันหน่อยนะครับดูเซตทดลองนะครับดูของแจกที่เอามาแจกวันนี้ จะเป็นบันโลเซ่นะฮะบันโลเซ่นี่เกี่ยวกับ ใครที่มีปัญหาด้านรูขุมขนใบบนใบหน้าอย่างเงี้ยนะครับใบหน้า คล้ำใบหน้าหมองดำนะฮะใบหน้าไม่สดใสเอาเซตทดลองนี้ไปทดลองใช้เลยนะครับ เข้าไปรับฟรีๆกันเลยนะ ขอแค่ค่าส่งเท่านั้นเองขอแค่ค่าส่งเท่านั้นเองนะครับสามารถ ในสี่ชิ้นเนี่ย ลูกค้าสามารถ รับได้เพียงหนึ่งชิ้นนะ อ่ามาดูสินค้าตัวที่สองนะสินค้าตัวที่สองเนี่ย เป็นยาสีฟัน Confident นะ ใครที่มีกลิ่นปากกลิ่นปากเหม็นนะฮะกลิ่นปากไม่ หอมนะ ใช้ตัวนี้เลยนะครับใครที่มีกลิ่นปากพูดออกไปแล้วโอ้โหแฟนบอกทำไมเธอกลิ่นปากเหม็นอย่างนี้นะ ใช้ตัวนี้เลย กลิ่นหอมแน่นอนนะฮะ เอามาดูสินค้ามาดูตัวที่สามที่จะเอามาแจกกัน ในคลิปนี้นะ ก็เป็นเกี่ยวกับไฟเบอร์นะ เป็นไฟเบอร์เกี่ยวกับ ดีท็อกนะครับดีท็อกร่างกายดีท็อกลำไส้เรานะครับอาจจะมีสิ่งสิ่งสกปรกนะครับที่เข้าไปเกาะอยู่ตามลำไส้เรานะฮะทำให้ ทำให้การขับถ่ายไม่ค่อยดีนะครับตื่นเช้าขึ้นมาท้องอืดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้ คุณกินเข้าไป รับรองกันเลย ออกมาหมดไส้หมดพุงแน่นอนนะครับ มาดูตัวที่สุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายที่ผมจะนำมาแจกในคลิปนี้นะก็จะเป็น วีต้าดีนะตัวนี้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ สุขภาพเรื่องสายตานะตาแดงเคืองตานะครับเจ็บตานะ ตาเป็นต้ออย่างเงี้ย คุณใช้ตัวนี้เลยสั่งตัวนี้ไปใช้นะครับวีต้าดีเป็นสินค้าทดลองนะคุณเอาไปใช้ดูนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะวันนี้ผมมาแจกสี่รายการนะผมมาแจกสี่รายการนะครับผมมาแจกสี่รายการนะสี่รายการนะครับ โปรโมชั่นนี้อยู่ในช่วง โอ้โหผมบอกเลยว่าสุดๆนะครับช่วงฉลองยอดดาวน์โหลด สี่แสน user นะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้ รีบกันหน่อยนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหมดเดี๋ยวมันจะหมดโปรโมชั่นเสียก่อนนะเดี๋ยวจะบอกว่า พี่กิติไม่บอกนะครับ เออนะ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  และที่มากไปกว่านั้น ที่มากไปกว่านั้นนะสำหรับ ใคร ที่ได้เข้ามา ใครที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกและเป็น user หนึ่งใน Droprich นะใครที่มีโอกาสสร้างรายได้ จาก Droprich นะ เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้มันก็จะมีกลุ่มนะ เออมันจะมีกลุ่มนะเพื่อนๆเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีกลุ่มให้ นะแต่คุณต้องสมัครให้ครบก่อนนะคุณสมัครแล้วมี user นะมี user มีรหัสตัวแทน อ่านี่เลยผมจะพาเข้าไปดูในกลุ่มนะกลุ่มก็จะมีนี่ นี่เลยนะครับก็จะมีกลุ่ม Droprich นะครับรวมรูปสื่อสินค้านะครับ Droprich ทุกแบรนด์ตกแต่งอย่างเงี้ยนะเขาจะมีสอนทุกอย่างเลยแม้กระทั่ง คุณเอาภาพเนี่ยไปโพสต์เนี่ยดูนะคุณเอาภาพไปโพสต์อ่ะ ขนาดตัวอย่างแคปชั่นเขาจะมีให้เลยนะอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยอ่า เนี่ย เนี่ยดูนะดูแคปชั่นนะผมจะให้ดู ให้ดูแคปชั่นว่า เราสามารถนำไปใช้ได้ฟรีนะแคปชั่นอ่ะอ่าอย่างดูนี่นี่นี่เป็นแคปชั่นตัวอย่างนะนี่คือแคปชั่นตัวอย่าง คุณไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยนะครับเขาจะมีแคปชั่นตัวอย่างมาให้อย่างตัวเนี้ย อ่า เขาบอกว่าให้เราเนี่ย เพิ่มข้อความด้านบนแล้วก็ด้านล่าง นะ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่าเขาเขียนว่า เราใส่สมมุตินะเราใส่ข้อความด้านบนเข้าไปแล้วก็จะมีข้อความอยู่ตรงกลางให้เนี่ยกันแดด เอ่อเซียโร่นะครับแบรนด์นุ้ย เราก็มี เราก็มีเลือดเลือดเลือดนะสุดยอดครีมกันแดดที่เหมาะกับทุกสีผิวทุกสภาพผิวนะครับต้องกันแดด ซีโร่อ่าเท่านั้นอ่าแล้วก็ปักหมุดเอาไว้ปกป้องผิวจากมลภาวะนี่ แล้วก็ปักหมุดนะครับปกป้องแสง blue light อ่าแล้วก็ปักหมุดมา ช่วยป้องกัน อ่า ยู วี ยู วี ยู วี เอ นะครับ ไอ บี ไอ วี บี อ่าแล้วก็มาปรับสีผิวนะ กันน้ำกันเหงื่อ อ่ากันน้ำกันเหงื่อ ช่วย คุมมันอย่างเงี้ยอ่าเนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะแล้วก็ มี สนใจติดต่ออย่างเงี้ยเราก็ใส่เบอร์โทรเราเข้าไปแล้วก็มี ไลน์นะครับมี ไอ จี ของเรานะครับ แล้วก็มีภาพเห็นไหม นี่เขามีภาพให้เลยนะเราทุกคนเนี่ยสามารถ โหลดภาพเนี่ยมาใช้ได้หมดเลยนะเนี่ยภาพหนึ่งสองสามคือภาพรีวิวทั้งหมดเลยนะครับนะ ทุกคนสามารถนำมาใช้ได้หมดเลยนะอย่างเวลาดาวน์โหลดเนี่ยครับกดไปที่ภาพเลยนะกดไปที่ภาพแล้วคุณก็กดไปที่ไข่ปลาสามจุดเนี่ยเห็นไหม เขาจะเขียนว่าบันทึกลงในวิดีโอเรากดแล้วก็ภาพนั้นจะโหลดลงมาทีนะรูปภาพที่บันทึกไว้ในอุปกรณ์นี้แล้วนะครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ออกมานะกลุ่มจะมีเยอะมากนะครับกลุ่มการเรียนการสอนนะครับในกลุ่มนี่อย่างพี่กุมภานี่บอสใหญ่นะเป็นกลุ่มบอสใหญ่เนี่ยแกก็จะมานั่งไลฟ์สดสอนนะครับ เขาเรียกว่าระบบสอนนะครับระบบสอนเรียนรู้นะครับนี่ นะใครที่เข้ามาใหม่เราก็เข้าไปดูไลฟ์นะครับเข้าไปดูไลฟ์ไปชมไลฟ์แล้วก็ให้จดบันทึกนะครับก็จะมีเนี่ยนักการขายเก่งๆแล้วก็มาสอนให้เรา นะฮะสอนให้เราทำยังไงเรียนรู้ยังไง วิธีโพสต์ขายยังไงนะครับทุกอย่างมันฟรีหมดอ่ะเพื่อนๆ นะคุณเข้ามาดูเนี่ย เนี่ยก็จะมีกลุ่มให้เนี่ยกลุ่มไลฟ์สดอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ต่ายนะ พี่ต่ายแกก็ไลฟ์สดสอนทุกวันนะครับ นะไลฟ์สดสอน นะครับ เพราะว่า เขาอยากสร้าง นักธุรกิจใหม่ๆขึ้นมานะครับเขาอยากจะช่วยเราจริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย DROPRICH เนี่ยเออเนี่ยดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีกลุ่มเห็นไหม ใครที่เป็น บี โอ ยังไม่มีรายได้ก็สามารถทักเข้าไปปรึกษาได้ในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีมากมายนะครับ มันจะมีเยอะมากเลยเนี่ยในกลุ่มเนี้ย อ่าเนี่ยอย่างกลุ่มนี้ก็สอนเกี่ยวกับการยิง ad TikTok นะครับว่า คุณเข้าไป <coughs> คุณ เอ่อเล่น TikTok นะครับทำ เขาเรียกว่า ทำคอนเทนต์หรือว่าการเล่น TikTok ทำยังไงนะครับ สื่อยิง ad อะไรพวกเนี้ยอ่าเขาจะมีเห็นไหมสอนสร้างสาขาด้วยการยิง ad TikTok อะไรพวกเนี้ยเขาจะมีสอนให้ ฟรีหมดอ่ะเพื่อนๆ นะ ถ้าคุณได้เข้ามาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ มาสัมผัสจุดนี้แล้วเนี่ย คุณจะรู้ว่า มันสุดยอดอ่ะอ่ามันสุดยอดจริงๆอ่ะอ้าวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า รายได้ที่เขาทำได้กันนะ นะ แต่ละเดือนน่ะ แต่ละเดือนแต่ละแต่ละคนน่ะเขาทำได้ ขนาดไหน นะ มาดูกัน นะครับ นี่มาดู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  นี่รอโหลดแป๊บหนึ่งเนาะ โหลดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีรายได้ถึงขนาดไหนกันแล้ว นะครับ เอามาแบ่งปันนะครับ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดู เผื่อจะได้มีเขาเรียกว่า แรงผลักดันนะเออ แรงผลักดันนะเพราะในยุคนี้ยุคนี้นะเพราะในยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบเศรษฐกิจย่ำแย่มากนะครับ ผมคิดว่า มันเป็นทางออกที่ดีนะ สำหรับเรามาทำ หารายได้บนแพลตฟอร์มเนี่ยอ้าวเรามาดูเนี่ยคนแรกนะ นี่นี่มาดูคนนี้นะ คนนี้ในเดือนนี้นะของเขาทะลุหลักล้านขึ้นไปแล้วนะครับ น้องทิพย์เนี่ย นะต้องบอกว่าพี่ทิพย์เลย เออ สุดยอดอะคนเนี้ยนะแล้วมาบอสกุมภาบอสกุมภาเนี่ย ของแกได้แสนสองแสนกว่านะสองแสนกว่า เนี่ย แล้วก็มาน้องเอกภาพนะครับ ได้แสนกว่า นี่มาคนนี้ได้แสนกว่าเนี้ยเออมาพี่ต่ายเนี่ยนี่ก็ได้แสนกว่านะแต่ละคนหลักแสนขึ้นไปถึงหลักล้านกันทั้งนั้นอ่ะ เออนะ แล้วมาดูรายได้ต่อวันนะเลื่อนลงมา เราก็จะเห็นว่ารายได้ต่อวันนี่นี่นี่ เราก็จะเห็นว่ารายได้ต่อวันเห็นไหมมีพันกว่าบาทหกร้อยกว่าบาทนี่คือเขาตัดยอดไปแล้วนะเขาเริ่มวันใหม่เพราะตอนเนี้ยอ่าตอนเที่ยง ที่ผมกำลังทำคลิปอยู่เนี่ย อัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูว่าการหาเงินแบบใหม่เนี่ย ในโลกออนไลน์นะครับ การที่เราจะเป็นพ่อค้าออนไลน์จะเป็นแม่ค้าออนไลน์แบบใหม่เนี่ย โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้าเนี่ยเขาทำกันยังไงเขาหาเงินกันแบบไหนนะครับ ผมก็เอามาแชร์เพื่อนๆได้ดู เพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็สามารถสมัครลิงก์ด้านล่างที่ผมจะแนบไว้ให้นะผมจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียดอะไรต่างๆ ก็เพื่อนๆสามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับ ผมสามารถให้รายละเอียดเพื่อนๆได้นะครับ ถ้าใครอยากมีความมั่งคั่ง ใครอยากมีรายได้นะฮะ ผมมองแล้วเนี่ย คือคุณสมัครครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวอะนะครับกำไรทั้งชีวิตผมบอกได้เลย นะกำไรทั้งชีวิตจริงๆนะครับ ผมศึกษามาแล้วก็ได้เรียนได้เรียนรู้นะครับ เข้าไปฝึกทักษะอะไรต่างๆ เราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมันเป็นการหาเงินที่มัน perfect อะนะผมก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ ผมก็อยากจะเอามานำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ ได้เห็นว่าการหาเงินรูปแบบใหม่ๆเฮ้ยมันมีว่ะนะในโลกใบนี้มันมีนะครับ อ้าว ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมนะใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปสมัครกัน นะครับแล้วก็ไปลองดูนะเออลองเปิดใจดู นะโอเค ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย